แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาคสอง มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ความผิดใครกูรูแฉหงแดงเดินเครื่องช้าเองทำพลาดตัวเกฮี คอลัมน์โอคอนเนลนะครับเยี่ยวข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ลิเวอร์พูลพลาดการเซ็นสัญญากับมาร์คเกเฮียกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซในวัน deadline นั้น เนื่องจากบอร์ดบริหารหงแดงตัดสินใจล่าช้าเองลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับพาเลซในวันสุดท้ายของตลาดการขายนักเตะ แต่สุดท้ายปราสาทเรือนแก้วตัดสินใจยกเลิกดีลดังกล่าว หลังจากไม่สามารถหาตัวแทนคนใหม่ได้ โดยโอคอนเนลระบุว่าพาเลซพร้อมขายเกฮีออกไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูร้อนแล้ว แต่หงแดงกลับชะลอการเจรจา และสุดท้ายก็ต้องพบกับความผิดหวัง โอคอนเนลกล่าวว่าจากที่ผมได้ยินมาทางฝั่งพาเลซพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเกฮีออกไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน หรือเดือนกรกฎาคมแล้วถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามา พาเลซก็พร้อมตอบรับ เพราะก็มีเป้าหมายหลายตัวที่กำลังมองหาอยู่ ปัญหาคือเมื่อถึงวัน deadline เป้าหมายเหล่านั้นก็ยังไม่พร้อมย้ายทีม อุสมานดิโอมงเดของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับสโมสร แต่พวกเขาก็ไม่สามารถตัดสินใจได้จนกว่าจะขายเกฮีออกไปเพื่อหาเงินมา พาเลซไม่ยอมจ่ายเงินก่อน เพราะมันเสี่ยงกับความมั่นคงทางด้านการเงินของพวกเขา ถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมาก่อนหน้านี้ พวกเขาก็คงทำข้อตกลงสำเร็จแล้ว แต่พวกเขากลับเลื่อนการเจรจาออกไปจนกระทั่งช่วงปลายการซื้อขายทำให้พาเลซไม่สามารถหาตัวแทนได้ทัน และอนุมัติการขายเขาได้ โอคอนเนลกล่าวทิ้งท้าย บ่ต้องย่านดอกครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อว่าตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมจังไดเกฮีก็ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลครับเชื่อผมนี่ผมเอาหัวเป็นประกันอีกแล้ว กสิขายอันต่ำกว่าราคาที่ตั้งเอาไว้แหละครับผมว่ายี่สิบห้าล้านปอนด์ก็ย่อมขายแหละครับพาเลซมึงบ่ขายนี่มึงบ่ได้หยังจักบาทเด้อพี่น้องเอ่ย หนึ่งร้อยล้านปอนด์ที่ล่องหนเกิดอะไรขึ้นกับฟลอเรนเวียตสัญญาณอันตรายของลิเวอร์พูลและอินซิเล็กเยอรมัน เสียงสัญญาณเตือนภัยดังกระหึ่มทั้งแอนฟิลด์และแคมป์ทีมชาติเยอรมนีเมื่อฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์กำลังเผชิญวิกฤตฟอร์มครั้งใหญ่หลังกลายเป็นนักเตะล่องหนที่ยังเค้นฟอร์มเก่งไม่ออกสร้างความกังขาว่านี่คือปัญหาที่ทั้งลิเวอร์พูลและทำอินซิเล็กต้องรีบแก้ไขโดยด่วนหรือไม่ สถิติเป็นศูนย์ที่แอนฟิลด์ภายใต้สีเสื้อหงแดงสามนัดในพรีเมียร์ลีกสถิติยังคงเป็นศูนย์ทั้งประตูและแอสซิสต์ตัวเลขที่น่าผิดหวังนี้ตอกย้ำด้วยการที่มีส่วนร่วมกับเกมอันน้อยนิดจนน่าใจหายยิงเพียงสี่ครั้งสร้างสรรค์โอกาสแค่สี่ครั้งและได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเพียงสิบครั้งนี่คือฟอร์มที่ไม่สมกับค่าตัวมหาศาลที่สโมสรทุ่มไป ฟอร์มบูในนามทีมชาติจนโค้ชต้องส่งสารเตือน วิกฤตนี้ลุกลามไปสู่ทีมชาติเยอรมนีเมื่อเวียตยังคงไร้ตัวตนในเกมที่เยอรมนีพ่ายต่อสโลเกียอย่างน่าอับอายสองประตูต่อศูนย์จนสื่อยักษ์ใหญ่อย่างเบลถึงกับพาดหัวตัวโตว่าเกิดอะไรขึ้นกับเวียตสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเมื่อยูเลียนนาเกลสมานกุนซือทีมชาติเยอรมันออกมาส่งสัญญาณเตือนดังๆว่าอาจต้องเลือกผู้เล่นจากความทุ่มเทมากกว่าฝีเท้าซึ่งหลายฝ่ายมองว่าคำพูดนี้พุ่งเป้าไปที่เวียตโดยตรง โดยเฉพาะจากภาพที่เขาหยุดโต้เถียงคู่แข่งแทนที่จะวิ่งไล่บอลจนทีมเสียประตูแรกบทพิสูจน์สุดหินพรีเมียร์ลีกต้อนรับด้วยตะคิวบทวิเคราะห์ชี้เป้าไปที่ความฟิตและการปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องการพัฒนาและเกมที่รวดเร็วซึ่งคำพูดของอาร์เนอ สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลก็ยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี มันไม่ใช่การบาดเจ็บแต่มันคือการต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีกสล็อตกล่าวหลังเห็นเวียตถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะตะคริวขึ้นพร้อมกันหลายจุดผมคิดว่าเขาคงไม่รู้มาก่อนว่าตะคริวเป็นได้หลายจุดขนาดนี้ นี่อาจเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดความล้าจากการปรับตัวไม่ทันกับลีกใหม่ที่หนักหน่วงกว่าเดิมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังฟอร์มในทีมชาติและกลายเป็นโจทย์สุดหินที่อาร์เนอ สล็อตต้องรีบเร่งปลดล็อกศักยภาพของแข้งร้อยล้านปอนด์รายนี้ก่อนที่ความกดดันจะทำให้ทุกอย่างสายเกินไป แฟนหงส์รอเกอร์อิซักนั่งสำรองยาวสื่อขั้นลิเวอร์พูลสั่งเบรกวันเพชรเป็นงามมีรอยขีดข่วน การรอคอยของเหล่าเดอะคัพนะครับจะได้เห็นฟอร์มของอเล็กซ์เตอร์อิซักดาวยิงค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์ราว ห้าพันหกร้อย ล้านบาทในสีเสื้อทีมชาติสวีเดนต้องยืดเยื้อต่อไปเมื่อเจ้าตัวถูกจับนั่งเป็นเพียงแค่ผู้ชมข้างสนามตลอด เก้าสิบ นาทีในเกมที่ทัพไวกิ้งทำได้แค่เสมอกับสโลวาเนีย สองสอง ท่ามกลางคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ยเขายังบ่ได้ซ้อมอีหยังคักเลยปีซีซั่นก็บ่มีก็สิให้เขาลงไว้แท้พี่น้องเอ่ยแม้แฟนบอลอาจจะแก้หวังนี่จะเป็นโอกาสสำคัญในการเรียกความฟิตของอิซักที่ร้างสนามไปนานตั้งแต่เดือนพฤษภาคมหลังผลักดันการย้ายทีมจากนิวคาสเซิลมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์แต่สุดท้ายกลับไร้เงาของเขาในสนามแม้ทีมจะต้องการประตูชัยอย่างยิ่งก็ตามยอนดาวโทมัสสันนะครับกุนซือทีมชาติสวีเดนออกมาดับฝันแฟนบอลด้วยคำตอบสั้นๆแต่ชัดเจนว่าเขายังไม่พร้อม อิซัคซ้อมกับเราแค่สามครั้งและยังไม่ได้สัมผัสเกมจริงเลยการส่งเขาลงสนามตอนนี้มันมีความเสี่ยงสูงเกินไปโทมัสสันกล่าวพร้อมแสดงความคิดเห็นว่าอาจจะได้เห็นอิซัคลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในนัดถัดไปที่จะพบกับโคโซโว เบื้องหลังคำสั่งตรงจากแอนเฟรลอย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจครั้งนี้ถูกมองว่าอาจมีคำสั่งมาจากสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงโดยเม็ดเงินมหาศาลที่ทุ่มไปหงส์แดงย่อมต้องการให้นักเตะคนสำคัญฟิตสมบูรณ์ที่สุดสำหรับเกมประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกกับเบอร์ลี่ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ แหล่งข่าววิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลได้กำชับให้ทีมชาติสวีเดนดูแลอิซัคอย่างทนุถนอมเป็นพิเศษและไม่ฝืนส่งลงเล่นหากไม่พร้อมเต็มร้อยเปรียบเสมือนการห่อด้วยสำลีเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้ งานนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องอดทนรอกันต่อไปแต่ทุกคนต่างเชื่อว่าการรอคอยเพื่อดาวยิงระดับเวิลด์คลาสคนนี้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะฮะ บานช็อกทูเคิลหันชื่ออเล็กซานเดอร์โนพ้นทัพสิงโตคำราม สะเทือนคำสิงโตโทมัสทูเคิลกล้าหันชื่อเทรนส์แข้งมาดริดพ้นเทียมจอห์นบานช็อกตาตั้ง ประเด็นร้อนวงการฟุตบอลอังกฤษปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อโทมัสทูเคิลกุนซือคนใหม่ของทัพสิงโตคำรามอังกฤษสร้างความประหลาดใจด้วยการหันชื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดออกจากทีมชาติชุดใหญ่ชุดล่าสุดทำเอาตำนานอย่างจอห์นบานถึงกับต้องออกอาการช็อกกับการตัดสินใจที่เด็ดขาดครั้งนี้นะครับ ในการประกาศรายชื่อขุนพลลุยสู้ศึกกับอันดอร่าและเซอร์เบียกุนซือเลือดเบียร์เยอรมันเลือกที่จะไว้วางใจในตัวลีเจมและติโนรัสราเมนโตให้ลงทำหน้าที่แทนโดยทูเคิลให้เหตุผลสุดช็อกว่าอเล็กซานเดอร์โนยังต้องใช้เวลาปรับตัวและหาจังหวะของตัวเองกับสโมสรใหม่ในสเปนพร้อมยอมรับตรงๆว่าลีเจมส์ศิษย์เก่าสมัยคุมเชลซีมีภาษีดีกว่าในสายตาของเขาตำนานยังอึ้งแต่ชี้อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมนี่ช็อกเลยนะบอกตรงๆจอห์นบานเปิดใจกับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับมาดริดมากนักและกำลังปรับตัวแต่การหลุดทีมชาติเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ อย่างไรก็ตามจอห์นบานได้วิเคราะห์ในมุมมองที่น่าสนใจว่าแต่ผมไม่คิดว่าตำแหน่งแบ็คขวาจะสำคัญชี้เป็นชี้ตายเท่ากับเพลย์เมเกอร์หรือกองหน้ามันยังพอหาคนมาทดแทนได้ดังนั้นใช่ผมประหลาดใจที่เขาหลุดทีมชาติแต่ผมก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นปัญหาใหญ่ที่น่ากังวล บทพิสูจน์ทูเคิลกับปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขการตัดสินใจครั้งนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับโทมัสทูเคิลที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาฮันนีมูนที่ไม่หวานชื่นนักหลังพาทีมทำผลงานน่าผิดหวังไม่ว่าจะเป็นฟอร์มฝืดในเกมกับลัตเวียและอันดอร่ารวมถึงความพ่ายแพ้ต่อเซเนกัล หนึ่งสาม เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จอห์นบานยอมรับว่าเห็นใจทูเคิลที่ต้องเข้ามารับงานต่อจากยุคของแกเรต เซาเกตที่ทำเอาไว้ดีเยี่ยมมันยากเสมอเมื่อต้องมาสานงานต่อจากคนที่ทำได้ดีมากผู้จัดการทีมคนใหม่ย่อมต้องการเวลาบานชี้ชัดนักเตะชุดเดิมยังอยู่แต่พวกเขาต้องเรียนรู้ปรัชญาและวิธีการเล่นใหม่ของทูเคิลซึ่งแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง คุณมีเวลาซ้อมกับนักเตะแค่สัปดาห์เดียวคุณจะสร้างระบบการเล่นที่ซับซ้อนได้อย่างไรผู้จัดการทีมชาติส่วนใหญ่จึงเน้นการสร้างขวัญและกำลังใจแบบที่เกเรตทำแต่ทูเคิลเป็นโค้ชสายแท็กติกจ๋าที่ต้องการลงรายละเอียดซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากในฟุตบอลระดับชาติที่มีเวลาเจอกันน้อยนิดนี่คือความท้าทายครั้งสำคัญของเขา หงแดงพบแล้วเปิดตัวเคตะโคซุกิเพนไปงานจากญี่ปุ่นว่าที่ตัวแทนตัวแทนแอนดรูโรเบอร์สันคนต่อไป ลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มกำลังนะครับสปอตไลท์ส่องไปที่เคตะโคซุกิ แบ็กซ้ายพลังไดนาโมในวัย สิบเก้า ปีจากลีกสวีเดนหลังแมวมองตาเหี่ยวคนใหม่ชี้เป้าให้เป็นนิวโรเบอร์สันท่ามกลางสถานการณ์ที่อนาคตของแบ็กซ้ายสกอตแลนด์ในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงคลุมเครือ ขณะที่สัญญาของแอนดรูโรเบอร์สันกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก และคอสตาซิมการ์ดย้ายแบบยืมตัวไปสู่โรม่าทำให้ภารกิจค้นหาทายาทคนใหม่จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นและคำตอบอาจมาจากสายตาอันแหลมคมของยัสเปอร์วอลมาร์กแมวมองคนใหม่ผู้เชี่ยวชาญแข้งสแกนดิเนเวีย ชื่อของเคตะโคซุกินะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นจากสโมสรยูร์กเดนคือคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ใช่ ดีกรีไม่ธรรมดาสถิติฟ้องชัด ข้อมูลจาก ซี ไอ อี เอส องค์กรวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลระดับโลกยกให้โคซุกิเป็นดาวรุ่งยู ยี่สิบ ปีที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในแถบสแกนดิเนเวียแม้รูปร่างจะไม่สูงใหญ่แต่ถูกทดแทนด้วยพลังงานที่ล้นเหลือสปีดจัดจ้านและจุดศูนย์ถ่วงต่ำที่ใช้ปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้อย่างน่าทึ่ง จุดเด่นที่ทำให้โคซุกิเหนือกว่าใครเกมรุกสุดอันตรายสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเฉลี่ยสูงถึง เก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที จอมเลื้อยแห่งลีกสวีเดนมีสถิติเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จถึง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ โดยติดท็อป สาม ของลีก เกมรับแข็งแกร่งเกินวัยเข้าสกัดบอลสำเร็จ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และแย่งบอลกลับมาครอบครองได้ถึง เจ็ดสิบเก้า ครั้งในฤดูกาลนี้ เข้าล็อกแท็กติกอาร์เนอร์สล็อต สไตล์การเล่นที่ดุดันทั้งเกมรุกและเกมรับของโคซุกิถือเป็นพิมพ์เขียวที่อาร์เนอร์สล็อตกำลังมองหาเขาคือแบ็กซ้ายสมัยใหม่ที่ครบเครื่องสามารถเติมเกมบุกสุดเส้นหลังก่อนจะใช้ความเร็วกลับมาช่วยเกมรับได้อย่างไม่มีที่ติซึ่งคล้ายกับมิลอสเคอร์เกตตัวหลักคนปัจจุบันของทีมนี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ชันฉลาดและสมเหตุสมผลด้วยค่าตัวที่ยังไม่แพงเกินไปแต่มีศักยภาพระดับสูงรอวันเจียโรไนจับตาดูชื่อนี้เอาไว้ให้ดีๆเคตะโคซุกิ อาจเป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังจะเจิดจรัสในสีเสื้อหงแดงในไม่ช้า ข้อความอำลาสุดท้ายของอเล็กซานเดอร์อิซัคในกลุ่มแชทของนิวคาสเซิลถูกเปิดเผย ปิดฉากมหากาพย์เผยข้อความอำลาอิซัคในแชทกลุ่มสาลิกาดงก่อนซบหงแดงทุบสถิติเกาะอังกฤษ สะเทือนวงการลูกหนังนะครับเผยข้อความอำลาสั้นๆแต่กินใจของอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ส่งถึงเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทุกคน ไม่กี่อึดใจก่อนย้ายตัวไปร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาลที่เป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษได้รับการยืนยันปิดฉากมหากาพย์ดราม่าที่คุกรุ่นมาตลอดช่วงซัมเมอร์ กำลังจะไปแล้วนะขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำนี่คือใจความสุดท้ายที่ดาวยิงทีมชาติสวีเดนทิ้งไว้ในกลุ่มแชทของทีมสาลิกาดงก่อนจะเก็บกระเป๋าออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอย่างเป็นทางการท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาของเขา จากฮีโร่สู่เป้าวิจารณ์เบื้องหลังทางแตก เรื่องราวความบาดหมางเริ่มต้นขึ้นเมื่ออิซัคแสดงความต้องการอยากย้ายทีมอย่างชัดเจนจนถูกสโมสรสั่งตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ในสามนัดแรกของฤดูกาลและต้องแยกซ้อมเดี่ยวสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่ออลันเชียเลอร์ตำนานสโมสรออกมาตำหนิพฤติกรรมของเขาอย่างรุนแรงจนอิซัคต้องออกแถลงการโต้กลับว่าสโมสรเป็นฝ่ายผิดสัญญาสร้างความสับสนและตึงเครียดภายในแคมป์นักเตะ แดนเบิร์นสยบดราม่ายืนยันจากกันด้วยดีอย่างไรก็ตามแดนเบิร์นประกันหลังเพื่อนร่วมทีมได้มาเปิดใจเคลียร์ทุกประเด็นโดยยืนยันว่านักเตะทุกคนเข้าใจสถานการณ์และไม่มีความขุ่นเคืองใดๆต่ออิซัค เขาแค่ส่งข้อความในกลุ่มบอกว่ากำลังจะไปขอบคุณสำหรับความทรงจำและแน่นอนว่าเพื่อนๆทุกคนก็ตอบกลับไปในเชิงบวกเบิร์นส์กล่าวอเล็กคือเพื่อนผมแม้สถานการณ์จะยากลำบากแต่ผมดีใจที่เราได้ค่าตัวที่ดีและเขาก็ได้ย้ายไปในที่ที่เขาต้องการ ผมอยู่ในวงการนี้มานานพอที่จะเข้าใจว่าอาชีพนักฟุตบอลมันสั้นทุกคนต้องการไขว่คว้าโอกาสที่ดีที่สุดผมเข้าใจความผิดหวังของแฟนบอลแต่ในห้องแต่งตัวเราไม่มีความบาดหมางอะไรทั้งนั้นผมขออวยพรให้เขาโชคดี ก้าวต่อไปของสาลิกาดงแม้จะเสียดาวยิงคนสำคัญไปแต่การได้ตัวนิกวอเทอร์เมอร์เดอร์และยูฮันวิซ่าเข้ามาเสริมทัพในแดนหน้าช่วงท้ายตลาดก็ทำให้นิวคาสเซิลพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป แอนโทนีเอลกาปีกตัวใหม่ของทีมกล่าวปิดท้ายด้วยว่า ตอนนี้เขาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วเรารู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนแต่เมื่อเราเสียผู้เล่นที่ดีไปเราก็ได้คนที่ดีเข้ามาแทนหวังว่าเราสามารถมองไปข้างหน้าและมีสมาธิกับฤดูกาลนี้ได้อย่างเต็มที่ สาวสนั่นวงการซัวเรสควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับถ่มน้ำลายใส่โค้ชคู่แข่งโดนแบนยาวถึงหกนัด เดือดทะลุประหลอด ลุยส์ ซัวเรสกองหน้าดาวยิงอารมณ์ศิลปินของอินเตอร์ไมอามี่ก่อเหตุสุดฉาวอีกครั้งนะครับหลังถูกจับภาพได้ว่าถ่มน้ำลายใส่โค้ชทีมคู่แข่งกลางวงชุลมุนส่งผลให้ถูกสั่งลงดาบแบนยาวถึงหกนัดตอกย้ำภาพลักษณ์จอมเดือดที่แฟนบอลทั่วโลกคุ้นเคย เหตุการณ์สุดอื้อฉาวนี้เกิดขึ้นหลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวในศึกลีกคัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งอินเตอร์ไมอามี่ของหลุยส์ ซัวเรสพ่ายแพ้กับซีแอตเทิลซาวทอสไปอย่างยับเยิน สามศูนย์ ความตึงเครียดหลังจบเกมก็ได้ปะทุขึ้นจนกลายเป็นความวุ่นวายเมื่อมีรายงานว่าซัวเรสได้เข้าไปปะทะคารมเดือดกับโอเบกวากัสแข้งดาวรุ่งของซีแอตเทิลก่อนที่สถานการณ์จะบานปลาย ท่ามกลางความชุลมุนขณะที่เพื่อนร่วมทีมพยายามเข้าห้ามปรามดาวยิงในวัย สามสิบแปด ปีกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยการถ่มน้ำลายใส่สตีเวนเลนฮาร์ดหนึ่งในสตาฟโค้ชของซีแอตเทิลซาวเดอร์อย่างเต็มตา บทลงโทษสะสมไม่ใช่แค่ซัวเรสจากพฤติกรรมดังกล่าวนะครับคณะกรรมการทางวินัยได้สั่งลงโทษแบนหลุยส์ ซัวเรสสถานหนักถึงหกนัดแต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่ต้องรับโทษโดยผู้ร่วมก่อเหตุวุ่นวายต่างโดนลงดาบทั่วหน้าเช่นกันประกอบไปด้วยสตีเวนเลนฮาร์กโค้ชซีแอตเทิลโดนแบนห้านัดโทมัสอวิเลสอินเตอร์ไมอามี่โดนแบนสามนัดเซโกบุตเกตจากอินเตอร์ไมอามี่โดนแบนสองนัด อย่างไรก็ตามโทษแบนทั้งหมดนี้จะมีผลบังคับใช้เฉพาะในรายการลีกคัพซึ่งจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกในเดือนมิถุนายนปีหน้าเท่านั้นนะครับ สำนึกผิดแต่ยังอาจโดนเพิ่มหลังเกิดเหตุบานปลายซัวเรสได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อขอโทษต่อการกระทำของตนเองโดยยอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าหงุดหงิดและตึงเครียดผมทำผิดพลาดและขอโทษจากใจจริง แม้จะออกมาขอโทษแล้วนะครับแต่ดูเหมือนมหากาพย์นี้จะยังไม่จบง่ายๆเมื่อทอมโบกาดผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานมาว่าซัวเรสอาจจะต้องเผชิญกับบทลงโทษเพิ่มเติมจากทางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เอ็ม แอล เอส อีกกระทงหนึ่งซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปว่าบทสรุปของวีรกรรมสุดฉาวครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะฮะดีตัวบไปกัดเข้าอีกรอบพี่น้องเอ่ยนี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หกกันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ